เฮ้ยเฮ้ย
มีอะไรเปล่าของเกมบ้าง
มีพี่
เอ ฮ่าฮ่า เสร็จจากงานนาแล้วเวลา เป่าขลุ่ยแล้วพาจดไปเดินเล่นลมพัดเย็นก็เดินเล่นไปตามคันนา เอ
Put your, put your hands up!
ครับนานาฝากกดติดตามช่อง Fishing Lism ด้วยนะครับ และอย่าลืมกดกระดิ่งนะครับ เพื่อเราจะได้รับชมคลิปใหม่ๆก่อนคนอื่นนะครับ ขอบคุณครับผม แม่พามานอนนี่เนาะ ไปพัดลมครบ
ข้าวมันเป็นแต่เป็นแต่อยากอายมาถ่ายตรงนี้ข้าว ภาษากลางหนู ขอโทษ
เป็นแต่อยากอาย
อันคารพี่พี่
ขจรศักดิ์ตระกูลดี
โอ้โหที่นามสกุลนี่ไอ้สัตว์ ตั้งแต่เมื่อวานอะเมื่อวานอันนี้โคตรอันนี้โคตรจะขืน พี่เก่งบอก
ตระกูลดีนะเว้ยอันเนี้ยตระกูลดีนะเว้ย
พี่เก่งบอกว่าเกือบจะไม่ดีแล้วอะ
คนตระกูลดีรู้จักว่า
เข้ามาในคลองนั่นก็ยิ่งใหญ่ เนี่ยเข้าได้เลย เดินเข้าได้เลย ปั๊บ
โป๊ะใช่เนี่ยร่องเนี่ยพี่เมื่อกี้ผมมาเดินนะ
โอ้ปลาโดดเยอะวะ ได้ กบเลยวะนะ
ฟิน โลมาใจน้อย
<laughs> ตอนเนี้ยไอโอปอน้อย
ไว้นี่โทรศัพท์กู ไอ้เหี้ย
พี่ไปอย่างนั้นนะ
กูกลัวเลยเหี้ย เอิงมาไงทอย
นี่ไง
เออ
ก้าวต่อไปไม่เป็นไร เฮ้ยเฮ้ย
มีอะไรเปล่าของเกมบ้าง
มีพี่ที่รีบขึ้นในโทรศัพท์ไง มีรองเท้าพี่รองเท้าผมวะ
เจ้าโคน เอาได้ไหมไม่เป็นไร
กูบอกแล้วพี่บอมเผยไหมผมบอกแล้วอย่าเอาไม้นี่มาวาง โอ้ยเป็นกระตก
เดี๋ยวว่าเข็มลงน้ำ
ดีไปรับเจิดมึง
เรียกอาเรียวทอย
สองวันนี้มึงเอาโจ๊กเดี๋ยว
ตั้งแต่เมื่อคืนเลยนะพี่
รู้สึกยังไงครับ
อ้าวไม่เจอ
หารองเท้าอยู่
กูบอกแล้วเดินต้นใหญ่ต้นเดียวพี่บอมเอามาวาง
ก็กูเดินสองตีนอ่ะ
ปักแรกไม่เป็นไรวะ
ก็แรกไม่เป็นแรงจริงเว้ย ไม่น่าพูดคำนี้เลยเอ้พูดคำนี้เดี๋ยวอะไรแม่งจมทุกทีตั้งแต่อยู่ไปตกที่บ้านแล้ว ดี
ตัวที่สองแล้ว
ตัวไม่โตหรอก
ชอนลังสวนหุ้ยปลาเป็นโรควะเนี่ย
อืม ไม่ช็อตไม่ช็อต
ตาโปนเชีย
ช็อต
ออกซิเจนไม่พอ
ว่าขึ้นจากน้ำเร็วไปปอด ตาจะหลุด ตาเหมือนขึ้นจากทะเลนะ
ตามจะ น้ำปลาน้ำลึกใช่ไหมพี่
อืม รอดนะครับ รอดตาย พี่บอมจอดเข้ามานี่ เข้ามาจอดตรงนี้ตกดีจอดนี่ก็ได้ลงมุมมุมเนี่ย ไอ้เหี้ยแม่งกัดดีชิบหาย
กัดไม่อยู่
เออแต่ตัวขนาดเนี้ย แต่กัดแบบว่าตั้ม
กูโดนกัดไม่รู้กี่สิบรอบแล้วไอ้เหี้ยตรงเนี้ยแต่แม่งเล็กแบบเหี้ยๆเลยเนี่ยไซส์แบบจุกแม่งยังไม่หลุดปากเลยเหี้ย
ตั้ม เหี้ยน้ำหมด